กราบสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 7899 Channel X 3นะว่ามาวันนี้โยมแอดลอนนะครับผมมา วันนี้เรามาอยู่ที่หน้าเกม Lucky neko อีกเหมือนเดิมนะเมื่อนามาวันนี้เรามาลองในเวลาเที่ยงคืน2นาทีในเวลาเที่ยงคืนต้นๆนะเมื่อนะขอจัดเลยแล้วกันวันนี้ ก็เกมแมวมา วันนี้ทุนมา500นะเมื่อนะเดี๋ยวค่อยเดิน bet ไปทีละนิดละกันนะสำหรับวันนี้มา ขอยัดลด bet นิดนึง bet 8มา โอเคเตอร์บอลมา จากไว้จุกกันไปกับ auto แล้วกันนะวันนี้มาเปิดด้วย auto 500เอ้ยไม่ใช่ทุน500 auto 50ไหม <laughs> โหมาเลยร้อนแนวหมดเลยโอเคมา จะไม่มีมา3ตัวเมื่อนะ ช่วงนี้ผมว่าไอ้กด auto การกด auto เปิดนี่ว่าแม่งคนนี้นี่ work อะ เข้าดีมากเลยเพื่อน ไม่รู้ทำไมแต่ว่าเข้าแบบ โบบะได้ใจก็ต้องยอมจริงอะ ของดีก็ต้องเล่นต่ออะ อย่าไปหาสูตร ใหม่ซะเกินไปเราก็ต้องหาไอ้มี สูตรที่ ทำมากินของเราอะเอาไว้ทำมากิน <laughs> ไว้หากินเลยบอกเลย สูตรนี้จะได้แล้ว เฮ้ยโอ้ย scatter หมดเอาแล้วไงประเด็นคือชอบมาช่วงโอ้โห auto ด้วย ดีมากอันนี้เป็นการเอาเข้าครั้งแรกครับทุน500เนี่ย โอ้โห work มาก มา เริ่มกันเลยดีกว่า โอเคมาวันนี้ก็หวานเยียบเลยครับผมมา ดูสิจะจบที่เท่าไหร่ตอนไหน โอเคขึ้นมาคูณ6แล้วครับผมมานะก็ถือว่าสวยนะ หวานเจี๊ยบไปโอ้โห โธ่ เยี่ยมเลย โอ้ว่าเกมแมวทองนี่ก็ถือว่าเป็นเกม top form มา มาใช้ได้นะ ภาคหลังก็ ไปลอง bet 1 bet 2ก็มันก็แตกแต่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยใส่ใจอะ <laughs> เดี๋ยวว่าอยากลองพวกทุนหนักๆเหมือนกันนะเพื่อนนะ อยากเล่นทุนหนักทุนอะไรแบบนี้อยู่ เอามา โอ้ยซูชิเข้าปั้น มาดีอยู่นะ โอเค153 บาท มาแท้กันไปตั้งนานแล้วก็เปิดสุดท้ายเมื่อนะ และจบเป็นที่เรียบร้อยก็หยิบได้เมื่อตอนที่292 บาทนะเมื่อนะโอเคไหม ไปกันต่อครับผม ขึ้นมา600ตอนนี้ใช้ได้นะ <laughs> ไม่ธรรมดาเว้ย มา เอาละไง แตกครับเดี๋ยวผมมา ใช้ได้อะ มันแตกดีอะ auto เนี่ย พอเผิงดีกว่าแบบซื้อ scatter อะไรแบบนี้ไงเพราะ scatter บางรอบซื้อไปก็โอ้เกลือจริงอะเมื่อ เคยซื้อรัวๆแล้วโอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์มา วันนี้เดี๋ยวก็อยากลองเหมือนกันนะมา เฮ้ยมาอีกหรือเปล่าเนี่ย เอามาให้2ตัวโอเค เครวยไหลมาจังวันนี้ scatter โอ้ย3ตัว โอ้โหแต่ว่าเฉียดกันไปเฉียดกันมานะโอ้เสียดายอะ ไม่มีแตกให้ลุ้นสักหน่อยครับผมว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่มันเข้าก็เยอะใช้ได้นะ มา3เปอร์สุดท้ายแล้วครับของโต๊ะนี้ โอเค จะหมดละ อีกนิดเดียว โอเคมาผมที่เรียบร้อยครับเพื่อนมา600โอเคเยอะเกินไป <laughs> เหลืออยู่500จากก่อนนั้นนี้ก็ขึ้นไป600 bet 5ได้มาลองซื้อ bet 5ได้ป่ะมา300โอเคอะ ลองดูแล้วกัน คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ก็มาดูเอาเองว่าเพื่อนๆโอเค ซื้อรัวๆเลยแล้วกันนะวันนี้ เดี๋ยว ดูกันว่าเผื่อมันไม่ได้ <laughs> แต่ว่าตามสูตรนี้สูตร auto 30แล้วก็ค่อยซื้อผมว่าก็โอเคนะ ก็ ถ้าจะเล่นมาก็ไม่ค่อยจะเข้าเนื้อเท่าไหร่อะ โอเคได้มาในที่143 บาทนะเพื่อนนะ โอเคเริ่มจ่ายดีอะ เอามาโอ้ยจากไปต่อครับจังหวะนี้ โอ้โหสัมบาลา เอามาถือว่าโบบาได้ใจอยู่นะ มา คูณ6แล้วก็ผมมา คูณ10เข้าไป ได้อีก เจเลอร์โอ้โหสวยเลย เฮ้ยมาดีเว้ย แต่จริงๆค่อนข้างนิ่งเงียบอะ ทรงแบบนี้ค่อนข้างที่อันตรายไว้ใจไม่ได้ <laughs> มาจะไม่เยอะ มาคูณ12ครับผมมา โอเค นั่นแหละเว้ย แค่นี้แล้วเว้ยคูณ16แต่ก็ยังเข้าเนื้อนะเพื่อนนะ ซื้อไป300กว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เปิดสุดท้ายยังไง224 บาทโอเคมา เฮ้ยขึ้นมา400อ่ะเพื่อน ขึ้นไป500นะครับยอดแต่ง540โอ้โหอย่างนั้นก็ถือว่าคุ้ม เกือบเข้าเนื้อแล้วเมื่อกี้โอ้โห หัวใจลงไปที่ตะตุ่มเพื่อนนะ540 บาทเงินรางวัลรวมนะครับออกมา โอเคมาขึ้นมา700ครับตอนนี้ ถือว่าใช้ได้มาปรับ bet นิดนึงมา bet 20โอเคมา หมุนเองเนี่ยอย่าเพิ่งซื้อดีกว่าเดี๋ยวมันเสียเงินมา มาวัดด้วยการหมุนเลยนะวะ เสือมาเมื่อกี้ก็ได้กำไรอะตอนแรกเหมือนจะเข้าเนื้อเลยซ้ำแต่ก็ยังดีที่ว่าช่วงท้าย ภาคหลังนี้ scatter ชอบไปแตกช่วงท้ายอะเมื่อนะ เห็นได้ชัดเลยเห็นมาก็ใช่ที่หลายเกมมาเพื่อน มาโอ้ย ปะโท ถูกก็ต้องถูกเวลาจริงๆมา โอ้โหมาเองแบบนี้ก็หวานแล้วสิครับผมมา โอเคแตกไปไหลไป จากนี้คูณ6ที่เรียบร้อยนะเพื่อน มา ดูทรงก็น่ายาวๆเลย โอ้ยเจเลยยาวๆแบบนี้216 บาทนะเพื่อน เบ็ดยี่ซะด้วยไม่ยอดชายโอ้โหว่ามีแต่พันแน่นอนอ่ะ มา ขึ้นสักทีเถอะ นั่นเอาไว้คูณ10เลย540 บาท แต่เป็นคูณ12โอ้โหเน้นๆทำไม600ครับดิ โอ้โหมาเดือนยิงเพื่อน นั่นไงพันโอ้ ขึ้นไป1,800แล้วยอดรวมตอนนี้โอ้โหพุ่งกระฉูดนะผม อยู่ไม่อยู่ยิงโอ้ scatter 3ตัว โอ้แต่มี น่าจะมีไม่พอแตกนงแตกในบ้างเนาะ โอเคคูณ2เรียบร้อยครับผมมา เงียบไปเลยวะ สวย แล้วเราไปคูณ20ปาเขาแล้ว แล้วก็จ่ายไปที่ 1,650 บาทมา ขอเพิ่ม bet นิดนึงแล้วกันนะ ยังไงก็ได้ โอเคไป หมุนสักหน่อย ให้ได้สักกำไรสักนิดนึง คูณ2มา นิ่มๆเฮ้ยโอ้ยเอไหลมา สวยๆเปลี่ยนไว้ด้วยจังหวะนี้ เจเลอร์ สวย ตรงไรเคไม่มีแต่ว่าคิวมา <laughs> อย่างดีมาโอ้ยเคมาคูณ4โอ้ยเบ็ด30ด้วย เฮ้ยโอ้ยมีตรงแบง400โอเคพัดโอ้โห 7,200ไอ้ชายโอ้โห แตกอย่างโหด โอ้โหเงินรางวัลรวมนะครับโอ้โหเงินรางวัล super mega 8,140 บาทนะเพื่อนโอ้โห สุดจริงแต่มัน9,900ตอนนี้ยอดรวม อ่ะ วันนี้โอ้โหตกใจเลย โอ้พอแค่นี้ดีกว่าโอ้โหมาจริง <laughs> แมวไม่ถึงมือหรอกเอาแค่นี้พออ่ะไปเจอกันใหม่เพื่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมขอลาไปก่อน